เอาละครับตัวอย่างใหม่ของเกม Monster Hunter Wilds ก็ได้ออกมาให้เชยชมกันแล้วหลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนาน มันจะผ่านไปแล้ว ห้า เดือน เหมือนราวกับห้าปี
As soon as we find a good spot, we can get things set up and ready to go.
นา ทีนี้แทบจะอดใจ ไม่อยู่เมื่อรู้ข่าวว่าตัวละครและ เอ็น พีซีทั้งหลายของเราจะได้มีบทสนทนาที่ฟังแล้วมันช่างน่าสดชื่นหัวใจ
And then we can get started.
มีเสียง sound effect ล็อกสเปคเก๊กหน้าเอาเป็นว่าผู้เล่นอย่างเราจะได้เข้าถึงอารมณ์เรื่องราวเนื้อเรื่องได้แบบจุใจมากขึ้น การผจญภัยในดินแดนต้องห้ามในฐานะกลุ่ม
Incredible.
วิจัยคอยสำรวจตรวจสอบ
I've never heard of a Karacna this big before.
ภูมิศาสตร์ใหม่ สภาพอากาศที่แปรปรวน ฉับพลัน
One of them's got big spikes on its back.
ความสมบูรณ์ของธรรมชาติการมีชีวิตและดำรงอยู่ของ monster ในที่นั้นๆ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน monster ก็จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามไปด้วย การเอาชีวิตรอดคือสิ่งสำคัญ การรวมตัวกันเป็นกลุ่มการออกล่าหรือแม้แต่การป้องกันภัยต่างๆจากสภาพแวดล้อมไม่ง่ายเลยที่เหล่า hunter อย่างเราจะก้าวผ่านพื้นที่เหล่านั้นไปได้ต้องคอยปรับตัวหลบหลีกและระวังภัยพร้อมกับผู้ช่วยและทีมสำรวจของเรากับเหล่า hunter เอ็น พี ซี หน้าใหม่บอกเลยประสิทธิภาพครบครัน monster สุดโหดที่อยู่ในโหมดการปรับตัวซึ่งได้เห็นโฉมหน้าไปแล้วถึง สอง ตัวด้วยกันกับเจ้าโนซาคุมะ สายกรงเล็บผู้ทรง
Now commencing the hunt by order of the guild.
พลัง รูปร่างใหญ่โตพละกำลังที่แข็งแกร่งการกวัดแกว่งท่อนแขนที่รวดเร็ว และการเข้าตะปบเป้าหมายในระยะประชิดตามด้วยเจ้าสตาคอบรากบยักษ์ผู้พิทักษ์สองสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะในน้ำบนบกสายรวดเร็วมีน้ำลายที่เหนียวหนืดยึดติดกับวัตถุต่างๆและนำมาประสานกับท่อนแขนบอกได้เลยว่าพี่แกพลิ้วไหวมากๆเล่นท่ายากด้วยการกระชากด้วยลิ้นแล้วดึงมาจิ้มกับท่อนแขนเห็นที่แรกบอกเลยโดนใจลุงมอสสุดๆแต่ใช่ว่าเราจะไม่เอาไหนในภาคนี้จั่วหัวมาเทียบการมีสัตว์ขี่อย่างเจ้าซิเคตลาบูบู ที่มีความคล่องตัวรวดเร็วแถมยังมีความสามารถพิเศษในการรับกลิ่นติดตามชี้ตำแหน่งในแผนที่ได้ อีกทั้งเรายังสามารถใช้ไอเทมหรือทำภารกิจต่างๆบนหลังของมันได้ ไม่ว่าจะการกินยาลับคม อาวุธหรือแม้แต่การใช้สลิงหยิบ
Now to lead it away from the pack.
จับวัตถุบนพื้นดินหรือตำแหน่งอื่นๆได้
We'll make for the desert.
ทีเด็ดก็อยู่ตรงที่สามารถใช้อาวุธบนหลังของเจ้าซิเคตได้ถึงสองชนิดด้วยกัน skill ใหม่ก็ต้องมีเห็นนาทีนี้มีระบบโฟกัสเข้ามาทำหน้าที่ล็อกจุดเป้าหมายและเพิ่ม damage การออกท่าได้มากขึ้นก็ภาวนาให้เปิดปิดระบบนี้ได้เพราะลุงมอสก็ยังคงชอบรูปแบบการฟันวืดฟันว่าวจิ้มเบ้าหน้าไม่โดนแบบยุคเก่าๆอยู่ แต่สำหรับสายยิงไกลอันนี้ลุงมอสก็คิดว่าเข้าท่าสุดๆ เอาเป็นว่ามีระบบนี้เข้ามาก็จะลองเล่นลองปรับไปตามตัวเกมก็แล้วกัน และแน่นอนอาวุธทั้ง สิบสี่ ชนิดจากภาคเก่าๆจะติดสอยห้อยตามมาด้วยเห็นรายละเอียดของภาพอาวุธแล้วสุดแสนประทับใจพาสมองเดินไกลคิดไปต่างๆนานาอย่าได้มีโอกาสได้ร้องว้าวหรือจะปวดร้าวหากโดนย้อมสีมาแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ทำใจได้แน่นอนละภาพคงดีกว่าภาคไรย้อนกลับไปเป็นภาค World เป็นภาคต่อที่ขอเข้ามากันนานแสนนานลงให้กับเครื่อง พี ซี พี เอส ห้า Xbox เรื่องภาพก็คงไม่ต้องแปลกใจคาดหวังไว้กันได้เลยแต่หากออกมาไม่ดีลุงมอสนี้ขอสาบแช่งและจะทำหน้าเป็นแกลลอนงอนไปสักสามวันแต่ก็นั่นแหละครับก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมตัวเกมมีระบบแจกไอเทมเมื่อเริ่ม quest เพียงคุณมี save จากภาคเก่าๆภาค World และ Iceborne อุ้ยต้องกลับไปเล่นจะได้มีชุดน้องแมวที่แสนจะน่ารักเอาไปตะกอนกับพี่ยักษ์ในช่วงเริ่มเกม สุดท้ายนี้ก็ยังคงมีปริศนาที่ตัวเกมยังไม่ปล่อยออกมาอีกมากมายทั้งเรื่องราวและระบบการเล่นตัว monster ที่โดดเด่นก็ยังคงเก็บไว้ใน trailer ต่อไป และแน่นอนเมื่อตัวเกม spoil ตัวอย่างออกมาแบบนี้การันตีได้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า ได้เล่นกันอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็คงต้องยกเครดิตให้กับทาง Capcom ที่ได้ปล่อยตัวอย่างวิดีโอและข้อมูลออกมาให้เรานักล่าอาทิเช่นลุงมอสได้หายคิดถึงกัน และหวังว่าเพื่อนๆที่ชอบในเกมนี้จะคอยติดตามและเสพข้อมูลไปพร้อมๆกันกับลุงมอสด้วย ช่วยกันเพ้อช่วยกันฝันมันไปคนละแบบ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละครับวันนี้ลุงมอสคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ